ถึงแม้ว่าเราจะพยายามป้องกันการล้มอย่างเต็มที่นะคะแต่การล้มเนี่ยก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ ต่อไปจะเป็นวิธีการฝึกกลไกการป้องกันการล้มนะคะเบื้องต้นก่อนแล้วในกรณีที่จำเป็นต้องล้มจริงๆนะคะก็จะฝึกเทคนิคของการล้มที่ทำให้เกิดการบาดเจ็บน้อยที่สุด วิธีการนะคะก็คือยืนให้เท้าห่างประมาณช่วงไหล่นะคะแล้วก็ให้แรงต้านเบาๆนะคะให้ทรงตัวนิ่งๆไว้นะคะให้ทรงตัวนิ่งๆไว้ นะคะอีกทีนึงทรงตัวนิ่งๆไว้แล้วก็ให้ปล่อยแบบทันทีทันใดนะคะ ในท่าต่อไปก็คือการฝึกที่ให้ก้าวขาออกมานะคะโอเค วิธีการฝึกก็คือวางมือบริเวณตรงด้านหน้าของไหล่นะคะทิ้งตัวมาบนมือเลยค่ะปล่อยสบายๆถ้าเมื่อไหร่ปล่อยมือออกเนี่ยให้ทำยังไงก็ได้ไม่ให้ล้มนะคะโอเค ทิ้งตัวมาค่ะอึ๊บในลักษณะนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาฝึกล้มจริงกับเบาะกันแล้วนะคะค่ะเริ่มแรกนะคะเราจะเริ่มจากท่าที่ใกล้พื้นก่อนนะคะก็คือท่านั่งยองๆนะคะเดี๋ยวให้เหมือนเดิมตอนที่เราทำกับที่กำแพงเนาะให้เก็บคางก้มคอนะคะแล้วก็ย่อเข่าลงทิ้งตัวไปตามสบายเลยนะคะมือไว้ข้างหน้าแล้วก็เอาแขนเบรกไว้ในลักษณะนี้ ต่อไปนะคะจะเป็นการฝึกล้มไปทางด้านข้างนะคะวิธีการ ล้มเนี่ยจะคล้ายกับการล้มไปทางด้านหลังเลยสิ่งที่ต่างกันก็คือเวลาที่เราจะล้มไปด้านข้างเนี่ยค่ะจะให้บิดตัวนิดนึงเพื่อให้ส่วนที่ลงปะทะกับพื้นเนี่ยคือตรงบริเวณก้นของเราค่ะ เก็บคางก้มคอย่อตัวลงค่ะบิดก้นทิ้งตัวลงดีค่ะ ท่าสุดท้ายนะคะเป็นวิธีการล้มไปทางด้านหน้านะคะวิธีการนี้ค่ะเราแค่เก็บคางเข้าไปแล้วเกร็งคอเอาไว้ไม่ให้ศีรษะกระแทกไปทางด้านหน้านะคะแล้วก็จากนั้นเนี่ยให้ย่อพอรู้สึกว่าจะล้มเนี่ยให้ย่อตัวลงให้ต่ำที่สุดนะคะพอจังหวะที่ลงปะทะเนี่ยให้ใช้ตรงบริเวณฝ่ามือและต้นแขนในการเป็นจุดปะทะให้บริเวณสะโพกและเข่าเนี่ยถึงพื้นหลังสุดค่ะ เมื่อเกิดการล้มนะคะแล้วลงไปอยู่ที่พื้นในลักษณะนี้นะคะไม่ควรรีบร้อนลุกขึ้นทันทีนะคะควรจะมีการตรวจสอบการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นก่อนเพราะถ้าเกิดเรารีบร้อนลุกขึ้นทันทีเนี่ยอาจจะทำให้การบาดเจ็บที่เกิดขึ้นเนี่ยรุนแรงขึ้นได้นะคะ ใน step ถัดไปเราก็จะลุกขึ้นยืนกันนะคะ วิธีการลุกขึ้นนะคะก็คือให้พลิกตะแคงตัวไปอยู่ในท่านอนตะแคงนะคะจากนั้นใช้มือยันตัวลุกขึ้นนะคะ เราอยู่ในท่านั่งพับเพียบ เสร็จแล้วให้พลิกตัวไปอยู่ในท่าตั้งคาน เสร็จแล้วตั้งเข่าข้างหนึ่งขึ้นค่ะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราลุกขึ้นยืนจากท่านี้กัน นะคะ การลุกขึ้นจากเก้าอี้นะคะ วิธีการคล้ายกันเลยก็คือพลิกตะแคงไปอยู่ในท่า พลิกตะแคงก่อน จากนั้นเราก็ยันตัวลุกขึ้นนั่งในท่าพับเพียบนะคะถ้าเราอยู่ไกลเก้าอี้ในลักษณะนี้เราก็จะเคลื่อนตัวไปโดยนั่งเหยียดขาไปด้านหน้านะคะ แล้วใช้การถัดก้นซ้ายขวาอาจจะใช้ขาช่วยได้นะคะ ช่วยยัน เคลื่อนไปให้ใกล้เก้าอี้นะคะ จากนั้นเอามือมาเท้าที่เก้าอี้นะคะพลิกตัว ชันเข่าขึ้นในลักษณะนี้นะคะ แล้วบิดตัวขึ้นมานั่งบนเก้าอี้ ตัวขึ้นจะนั่งในลักษณะนี้นะคะ พอนั่งในลักษณะนี้เนี่ยเราก็นั่งให้ มั่นคงพักเหนื่อยประมาณหนึ่งก่อนแล้วเราค่อยลุกขึ้นยืนเพื่อที่จะไปจากตรงนี้ต่อไปค่ะ การฝึกบ่อยๆจะช่วยให้สมองจดจำและสามารถตอบสนองโดยอัตโนมัติเมื่อเกิดการล้มเกิดขึ้นค่ะ